เล่มนี้ทรงขรูข่านะครับ ใช้งานหนักเข้าป่าลุยสวนนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังแกะลายนะครับ สวยๆเลยครับ มีกระดุมตัวล็อกให้ 2 ตัวนะครับ ตรงนี้เปิดข้างโชว์สันนะครับผมแข็งแรงนะครับ ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับ สวยมากนะครับเล่มนี้ทรงขรูข่านะครับ ความยาวรวม 12.5 นิ้วนะครับ เหล็ก DC 53 นะครับ ใบยาว 7.5 นิ้วนะครับ เล่มใหญ่นะครับผม ใช้งานหนักถนัดมือเลยนะครับ ฟันไม้ฟันอะไรสบายนะครับผม ความกว้างใบมีดอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันหนา 6 มิลเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นหยักนะครับ กันลื่นสวยงามนะครับ สันหนา 6 มิลปลาย slope นะครับ น้ำหนักเบา 530 กรัมนะครับ ครึ่งโลนิดๆ ด้ามจับไม้มะเกลือนะครับ หมุดโมเสสนะครับผม ลายดอกจิกฝั่งละ 2 ตัวนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม ตรงนี้ laser number ที่ผลิตนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มด้ามประกบ full tang นะครับ แข็งแรงแน่นอน สันท้ายมีรูคล้องเชือกแถมเชือกหนังวัวแท้ให้นะครับผม ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันนะครับผม คมหวานเจี๊ยบเลยครับ สวยคมกริบใช้งานหนักได้สบายนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังมีกล่องให้นะครับผม ราคาเบาๆนะครับ 750 บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจ add ไลน์มาได้เลยครับ @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับ 750 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังสวยๆแบบนี้เลยครับ สวยแน่นอนนะครับผม พร้อมใช้นะครับ พร้อมพกพา ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เราพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สวัสดีครับ